สวัสดีครับมาเล่นกันต่อหลังที่จากห่างหายไปนาน อ่ะ จริงๆเล่นไปหลายนัดแล้วฮะตั้งแต่เปิดฤดูกาลใหม่มา ตอนนี้เนี่ยตัวนักเตะ เนี่ยครับค่าต่างๆ อายุ ยี่สิบ ฟอร์มการเล่นดีนะฮะ แมตช์ที่เล่นไปแล้ว ยี่สิบเก้า ประตู สอง ประตู แอสซิสต์ ยี่สิบ เป็นกองหน้าจอมแอสซิสต์นะฮะอ่ะความฟิตก็ฟิตนะฮะ แมตช์ต่อไปจะเป็นบอลถ้วยนะฮะ FA Cup ไปเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ช่วงที่หายหายไปก็ยุ่งๆนะฮะ เลย เล่นนั่นแหละ เล่นมีเล่นเกมบ้างแต่ว่า ไม่ได้อัพขึ้นเลยฮะ ไม่ได้ไม่ได้บันทึกเอาไว้ฮะ เล่นไป เป็นการเล่นแบบแก้เซ็ง เล่นแบบ ช่วงระหว่างที่แบบ พักๆไปทำอย่างอื่นแล้วก็เล่นไม่ได้บันทึกลงให้ดูกันนะฮะ จะเริ่มบันทึกใหม่นะครับ ไม่อะไรหรอก ดูไปไม่ไม่ได้ประติดประต่ออะไรนะฮะก็ดูเป็นแมตช์แมตช์ไปแบบนี้แหละ ไปครับ ใส่เสื้อเหลืองไปเยือนเวสต์บอม เล่นกองหน้าเหมือนเดิมฮะ ว่าไปฟีฟ่านี่เป็นเกมที่เล่นยากนะครับพวกยิงฟรีคิกอะไรเงี้ย นี่ไม่ชินเลย <laughs> ไปเถอะ ยิงยากจริงฮะ ไม่เหมือน Winning หรือว่า Pro Evolution Soccer อันนั้นจะยิงฟรี คิกง่ายมาก
And this is the scene here at the Hawthorns. Great to have you with us.
Derek Rae here on the commentary box, joined as always by former England defender Lee Dixon. And live action to come from the oldest cup competition of them all, the F A Cup.
แล้ว ก็บอกกันก่อนว่าฤดูกาลที่เปิด มาใหม่เนี่ย ทีมผม เองก็มี
It's West Bromwich Albion up against Arsenal.
ซื้อนักเตะใหม่มาเสริมนิด หน่อยฮะเหมือนจะ
Well, cheers, Derek. These home fans are going to enjoy this.
คนหนึ่งฮะจะจำ ชื่อไม่ได้แล้วว่าเป็น
They surely must.
ใคร
With a team coming as big as this to your club, make sure you don't let yourselves down. Don't let those fans down. Don't let your families down.
ช่วง หลังๆมานี่ผมเล่น
Really, really give it everything you've got.
เป็นกองหน้าก็จริงแต่แบบอย่างที่บอกสถิติมันบอกผมแอสซิสต์ไปยี่สิบประตูแล้วครับเป็นกองหน้าแบบ ชอบแอสซิสต์เลย ส่งให้เพื่อน
Well, you've got to try to make it a bit more difficult for your opponent than that.
ได้ยิงตลอด แต่ตัวเอง ไม่มีโอกาสได้ยิงสักเท่าไหร่ เป็นกองหน้ายิงสองประตูนี่
Nicolas Pepe.
ทีมอื่นก็จะซื้อไหมเนี่ย
Torreira. Tremendous intuition to win it back.
อืม แล้วก็ช่วงหลังๆมานี่ผม
Lucas Torreira now.
เล่นกับทีมได้ดีขึ้นนะฮะเริ่มรู้
Nketiah has it.
เริ่มเข้าใจวิธีการขยับเขยื้อนตัวว่าจะต้อง ไปยังไงเล่นยังไงส่งยังไง
Xhaka.
รอบอลทางไหน อะไรอย่างเงี้ย
Excellent passing. Arsenal passing it around neatly and swiftly.
ก็จะมีส่วนร่วมกับ ทีมมากขึ้น
What can they do from this position?
เนี่ยเห็นนะ
Can he give them the lead?
ทำให้ผม ได้มีโอกาส
And good work to deny the chance.
เงี้ยส่งแบบเนี้ย ให้เพื่อนได้มีโอกาสได้ยิงนะฮะ เนี่ยกลายเป็นว่าเหมือนผมมาเล่นกองหน้าก็จริงแต่เหมือนเล่นหน้าต่ำ คอยลงมารับบอลแล้วก็ทำทางให้เพื่อนส่งให้เพื่อน
And firing it into the area. Xhaka. Nketiah. Wonderful chance.
โอ้
And that's easy peasy for the keeper.
ยิงเบา มาก เอนเคเทีย ฟอร์มดีครับเอนเคเทีย ถึง แม้จะช่วงนี้จะเป็นตัวสำรองบ้างแต่ว่า
Well, he really is danger personified, but in this game, Lee, what do you think we might see from him?
ถือว่า ค่าพลังนักเตะค่อน ข้างสูงฮะ
Well, he's got all sorts going on for him, this player.
วิ่งเร็วยิง ดี
Trickery, I don't mind that. I can play against trickery. Pace is a bit more of a problem.
ไม่ เหมือนกับ
As soon as you got a player like that, you now have to manage him a lot, lot closer.
ฟอร์ม ของตัวจริงเลยที่ แบบ เล่นแย่มาก
Nketiah. Far from a good pass. Well, they did have the ball, but not anymore. Can he finish this?
เห็นไหมครับ
In it goes!
<laughs> ผมส่งอีกแล้ว
An early goal! No wonder they're celebrating!
ได้หนึ่งแอสซิสต์ครับ ใคร เอ่ยเอ็นเกเทีย
Well, Derek, that tells you all you need to know about this group of players.
ฮะ เห็นนะฮะ ยิง ดีครับยิงดีมาก วิ่ง speed ต้นดี
Great team spirit, fantastic stuff. Well, here it is again. You're trained from a young age to get in those sort of positions.
แต่จริงๆผม ก็ ผมก็มีช่องยิง ได้นะแต่ว่า
I'm never in any real doubt he'd finish that.
พอเห็นเพื่อน โล่งกว่ามันก็ส่งดีกว่า
Cool and composed.
ตัวผมเองก็
Back underway, Arsenal with the lead.
ยิงไม่ดี ด้วย ค่าพลังนักเตะน้อยมากฮะจังหวะการยิงไม่ ยิงเบา การจบสกอร์ต่ำมาก ก็เลยเนี่ยได้เป็นลูกส่ง มากกว่า
And across the touchline, so a throw in here.
เพราะว่า ตั้ง ตั้งสร้างนักเตะตัวนี้ขึ้นมาเป็นเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ฮะ ใครที่เคยดูแล้วจะรู้
Lucas Torreira now.
ว่าผมจะบ่นเรื่องนี้ตลอด
Xhaka with it. Chambers.
เอ้า
And very deftly cut out.
กดเรียกบอลนะฮะ เป็นเลยกลายเป็นส่งไปเลยสองรอบ
They've regained possession. Granit Xhaka. Nketiah. And showing fine vision. Pepe. Will he finish?
อื ม
Terrific block there.
วิ่ง
Xhaka.
วิ่งมาหาวิ่งมาทำทาง
Textbook defending inside the box.
รอเพื่อนส่งมาให้ได้ยิง
I think he knew he was guilty of fouling.
อารา บ้า
Free kick conceded.
โดนใบเหลืองไหมเนี่ย ทำท่าเหมือนจะโดนใบเหลือง
He's been admonished by the referee.
โอเค แค่เตือนนะ
He's now got to walk something of a tightrope.
แต่
Yeah, he knows exactly where he stands. Look at the referee, how he's told him off there.
สไลด์ไปนิ่ม
No yellow card, but certainly knows what the referee's thinking.
ๆ ไหลๆ ไปไปเกี่ยวขาเขา
Well, the pass not finding its target. Others to play it to.
เดี๋ยว แมตช์ต่อไปก็น่าจะได้เห็นว่า
Surely the equaliser. Still alive.
ฟอร์มในลีกของของ ทีมผมเนี่ย
Did take a touch on the way through.
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
Hence a corner.
คือก็ยังอยู่อันดับแบบ กลางๆ คือแทบจะไม่ได้แพ้เลยแต่เสมอเป็นหลักเลยอะ ชนะกับเสมอ ชนะน้อยกว่าเสมอด้วย มันก็เลยแบบคะแนนก็เลยอยู่ตรงกลางตาราง
Played into the centre of the box.
แต่ว่า อย่างที่บอกว่าคือเล่น เล่นเข้าขากับเพื่อนมากขึ้น
Great chance with that header, but he sent it wide of the post.
ความเป็นทีมโอ เคขึ้น
Well, it's quite easy to head that one over the bar. This time he just gets his angles wrong, just past the post.
ที่เหลือ ก็เดี๋ยวต้องให้นักเตะผมเก่งขึ้นกว่านี้ก่อนนะ เรื่องจบสกอร์น่า จะดีขึ้น
Ball with Jesus Corona. Corona. Arsenal have given it away. Well, great read there to intercept.
อ้าว คนเดียวสิอย่างนี้ <laughs> พอข้าง หน้าไม่มีใครเอา
Granit Xhaka.
ข้างหน้าไม่มีใครต้องคืนข้างหลังก่อน
Lucas Torreira now. Patient build-up at the moment. That's a very impressive piece of defending. Well, when you sit off like this, you invite pressure. Nketiah, well, just couldn't keep the ball.
อ้าวได้
It might be.
ไม่มีมุมจะยิงพยายามคืนเพื่อนนะ
And over comes the corner. Thumped clear.
ไม่คิดว่าจะส่งมาทางนี้ไม่ได้เรียกบอลด้วย พักบอลไม่ดีเลยนะ วิ่งเข้าหาบอลไม่ทัน
It needs an accurate cross. An important interception. Wilson. Sebas Kutera. Going well.
เอาไอ้โดน อย่างงี้โอ้โห
Can't miss, surely. And he couldn't take advantage of that opportunity from close range, Lee.
โหกองหลังเล่นกัน เล่นกันอย่างรั่ว
How close does he want to be to score? He's gone for power and fluffed his lines.
มันจะติดติดใส่ก้อยเยอะไปหน่อยฮะ เกือบโดน โหนี่โอกาสเหน่งๆเลยนะเนี่ย
Corona. Jesus Corona. Chambers. Torreira. Xhaka. Lucas Torreira now.
โอ้ชอบส่งแบบนี้ ส่งแบบนี้มันไม่เคยได้บอลอยู่แล้ว
On the ball, Sawyers.
แต่เหมือนแบบเริ่มสิ้นคิด
Wilson.
เป็นลูกส่งสิ้นคิด อาศัยโยนไปข้างหน้า
Granit Xhaka. Xhaka. Torreira. Xhaka with it. Happy just to retain the ball in their own half and draw out the opposition. Arsenal succeeding in getting the ball forward. What can they do from this position? And crossed in there. And the referee has given the corner. So maybe scope here for them to add to their lead.
ผมต้อง คอยวิ่งลงมาเชื่อมแบบนี้ถึงจะได้แบบมีโอกาสได้เข้าถึงเส้นหลัง จริงๆเล่นแบบนี้ก็เพื่อคะแนนคะแนนรวมของตัวเองนะ คะแนนส่วนบุคคล ตอนนี้ค่าค่าคะแนนของแมตช์นี้ผมก็ไป แปดจุดศูนย์ ละ สูงสุดคือ เก้าจุดศูนย์นะ
And he's fired over the corner.
ซึ่งหลังๆมานี่ผมเล่นน้อยมากที่จะต่ำกว่าแปดนะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกเริ่มรู้แล้วว่าจะต้องยืนตำแหน่งยังไงต้องวิ่งยังไงเรียกบอลเพื่อนตอนไหนอะไรเงี้ย เข้าขาเริ่มเข้าขา
Bartley. Ajayi.
แล้วก็รวมถึงผมพยายามวิ่งบีบโซนช่วยเพื่อนด้วย
Sawyers. We've been waiting to find out.
ทำให้อีกฝั่ง หนึ่งเขาเล่นยากแล้ว
Now we know a minimum of three added minutes here.
ก็ จะเสียบอลมาให้ทีมเราได้ง่ายขึ้น
Lucas Torreira now. Nketiah has it. A bit sloppy in possession. And so it is, the first half story has been written.
อันนี้ โอเค first half ครึ่งแรกฮะเล่นจนลืมไปเลยว่าครึ่งแรกหรือครึ่งหลัง
He's been the standout for his...
ครึ่งแรกครับ จบที่นำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะฮะ เกมก็ไม่ค่อยได้หวือหวาเท่าไหร่แต่ก็ได้ประตูก่อนถือว่าดี จบครึ่งแรก หนึ่งศูนย์ FA Cup ไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย มีบอกไหม ช่างมัน น่าจะยังไม่ใช่รอบลึกๆหรอก
And so they begin the second half.
เพราะว่า
Arsenal hold the advantage presently.
เกมในลีกก็ยังเตะมาแค่ไม่กี่แมตช์เอง ก็ไม่เชิงนะ ก็เกือบเกือบ เกือบเกือบยี่สิบแมตช์เหมือนกัน ก็น่าจะกลางๆ
Lucas Torreira now.
ฤดูกาลละ
Xhaka. Just looking for the right moment for that final pass. That's a foul, and it will be a potentially dangerous free kick.
ฟรีคิก ฟรีคิกได้ฟรีคิกตรงนี้ เราได้ประตูบ่อยฮะ เพราะว่า ตอนนี้เปเป้ยิงดีมาก และยิงตรงกลางประตูระยะแบบนี้เปเป้ยิงยิงเข้าเหมือนจะสองลูกติดแล้ว อ๋ออันนี้ไกลหน่อยฮะ แต่ก็พอยิงได้อยู่ เห็น ไหม
And that is a free kick artist at work.
เข้าจริงๆด้วย ยิงดีจริงๆครับ
What a goal it was!
ชนเสาเข้าไปเลย โอเคนำสองศูนย์แบบนี้เล่นสบายขึ้นอีกเยอะเลย
Well, the keeper will be frustrated. He thought he'd saved it.
นึกว่าจะไม่เข้าเสียงเหมือนเหมือน
He's so unlucky there. It's a good angle from him as well, but it's in the back of the net.
ยิงจะ จะปิ้นออกข้างๆ โอ้ย เสียบ เสาเข้าไป
Well, let's take another look at that goal, shall we?
เลย ข้ามกำแพงพอดีเลย
Well, enjoy the good days as a coach. It can be a roller coaster ride, I can tell you that.
แจ๋วสองศูนย์ แล้วฮะ
So two nil now. And scope for the cross. He got in the way of that cross.
Arsenal certainly enjoying the lion's share of possession. It's important to have strong, dominant players in your midfield, and they've got that. Just look at what that control gives you.
In possession, Matt Phillips. Phillips. Sebas Kutera. In goes the cross, but absolutely no support there. Every goalkeeper would expect to catch that one.
ว่าแล้วโยนมาให้ผม
Well, we always enjoy bringing you live action on E A T V and Premier League action coming up.
ไปวิ่ง ไปวิ่งบัง ลายกองหลังไว้ก่อน
It's West Bromwich Albion taking on Newcastle United.
สกรีนไว้ ก่อนเลยฮะ เพราะตัวเล็ก
Yeah, it's very easy to build a case for those two teams to make that game a real cracker.
กว่าส่วนใหญ่ผมจะ หม่งไม่ค่อยได้ ต้อง
You should be tuning in for that one.
Nketiah. He's going forward well here. Firing it towards goal.
โอ้โห ไหลฮะสาม
It really is such a free scoring performance.
ศูนย์
Just nothing the defenders can do about it, seemingly.
ตอเรล่า โหยิงเท้าซ้ายด้วย นึกว่านักเตะยิงถนัดซ้าย ตอเรล่าถนัดขวานะฮะ เนี่ยฮะ อย่างที่บอก
Well, here's the replay.
ผม นี่
Didn't panic, did it?
ไม่ได้ยิงเลยฮะ
Decent strike, good technique, bread and butter strike, really, but it's in the back of the net.
วิ่งทำ ทางเหมือน วิ่งฉีกกองหลังให้เพื่อน นะ เพื่อนได้มีช่องเข้ามายิง เปลี่ยนเอาไอเกเทออก เนี่ยอ่านักเตะคนเนี้ยคนใหม่ฮะเหมือนอาร์เซนอลจะเพิ่งซื้อมาปีนี้
And as they restart the game, it's fair to say the gulf in quality between the two sides has been huge.
แต่ เดี๋ยวดู ชื่อ โอ้โหออกเสียงชื่อเขาไม่ถูก
And we have more live Premier League action coming up for you soon on E A T V. It's Arsenal facing Aston Villa.
Yeah, game after game, the season is relentless, but players just love to play. Give them a game any day of the week. That should be a belter.
And moving the ball nicely. Now he must favour the cross. And the danger cleared. Can he put it away?
<laughs> ทำออกกันไปเอง เอาเปเป้ออกเหมือนพักแล้วฮะ เวลาไปเป็นลูคัสวัตเกสอ๋อโอเค คนนี้ลูคัสวัตเกสฮะ วัตเกสนี่ นักเตะบาร์เซโลนาเก่านะ
Berchiche with it. Jesus Corona. Xhaka. Well, how about this for a big transfer story? Pierre-Emerick Aubameyang has completed his move to Atletico League.
Well, the fee is around fifty million pounds, Derek. That's what I would pay for him. I think he's a really good player. I think he'll add real value to the club.
And it's with Groeneveld. Oh, that's a really good authoritative tackle. Throw in here. Livermore.
เล่นคะแนนไหลไปเรื่อยๆ แปดจุดสาม แล้ว
Wilson. He has plenty of support.
พยายามประคองเล่นเอ้ย
Will it be?
หลุด เรียบร้อย โอ้ โหเซฟได้เลโน่
Can they put it away?
สุดยอด
And he clears it out of harm's way.
ผมมงได้ด้วย
Federico Bernardeschi. And threading it forward. Surely.
เฮ้ย โอ้โห
Just had to keep his concentration to the maximum, and he did.
เดี๋ยวไปโดน สไลด์ดีทีหนึ่งเสียจังหวะ
Corner kick given to Arsenal.
น่าจะล้มเนี่ยลูกนี้ไม่ล้ม ถ้าล้มได้ได้ แต่พอมันไม่ล้มมันก็ต้องยิง
And firing it into the area and heading it just over the bar.
Yeah, he thinks he's in, he thinks he's scored, and it's just over the bar.
ได้ยิงเมื่อกี้นี้ขึ้นเป็น แปดจุดห้า เลย อื้อหือ เอ้า ปั๊มมาได้
And that's an important intervention.
ทางนี้โล่งแล้ว
Xhaka onto Torreira.
Bernardeschi. And now they have the ball back. fifteen minutes remaining. Wilson. Now Alex Kral.
โอ้โห
Advantage, Arsenal.
intercept ได้แต่ว่าโดนเตะกิ้งไปเลย
Chambers. Corona. Chambers. Xhaka with it. Well, that's very smart defending, and now they have the ball again.
โอ้โห เกือบได้ฮะ
Federico Bernardeschi. Granit Xhaka.
โอ้โห หลุดแล้วนะ ไม่ยอมให้
Passing it around with aplomb. Lucas Torreira now. Torreira. Pass after pass, keeping their opponents moving. Lucas Vasquez. That move looked as though it had genuine potential, but it's broken down. Kral. They've given it away.
เกมเป็นของเราหมดแล้วฮะ นี่โห แล้วท้ายเกมแล้วยังครองบอลได้แบบนี้สบาย
Inside the final five minutes now. Well, he was in the right place to intercept.
เอ้า
Federico Bernardeschi. Arsenal finding avenues to attack from. Now, what can they do from here? No spillage from the goalkeeper.
อื้อหื อ
Routine.
โอ้โห วันนี้คะแนนเกือบเก้าครับ แปดจุดเจ็ด
On the ball, Livermore.
top form จริงๆ แต่ยิงไม่ ได้
Giving the ball to the opposition that time. We've been waiting to find out. Now we know a minimum of three added minutes here.
แปดจุดแปด โห นี่ต่อเวลา
Well, eaten up that pass by Bernardeschi.
ไว้ได้อีกหน่อยเนี่ยผมน่าจะถึงเก้าแล้วเนี่ย
Livermore. MacArthur.
อ่าลดละเหลือ แปดจุดเจ็ด
A really sumptuous ball. That's all they can conjure for now. The final whistle then, and Arsenal go marching on.
โอเค ครับ เอฟ เอ Cup เข้า รอบต่อไปไปเยือนแล้วก็ ชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนได้นะฮะ
Well, Derek, it was almost a mismatch. Still had to get the job done, though.
เจอกันแม ตช์หน้าครับ
Not too much trouble seeing that punch off. Onward they go.
Well, his performance in this particular game will have impressed many people, Lee.
Well, that was a really, really good performance from the lad and a goal to boot. Really delighted with that goal, I'm sure he is.
Well, they did have the ball, but not anymore. Can he finish this? In it goes, an early goal.